ยายหนิงสอนหลานสายฟ้าพายุทายาทพันล้าน เล่นของจากต้นกล้วย ทายาทพันล้านเล่นของจากต้นกล้วย ยายหนิงสอนหลานสายฟ้าพายุ เรียบง่ายที่บ้านสวน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชมพู่ยายหนิงเล่าโมเมนต์ย้อนวันวาน เผยชีวิตในอดีตที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน แม้แต่ลำบาก แต่ทุกอย่างมีเวลาของมัน แม้ว่าหลายคนจะเห็นว่าชีวิตของซุปตาสาวชมพู่อารยา ภรรยาของนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ พร้อมลูกๆทั้งสามคน อยู่กันอย่างสุขสบายไปเที่ยวกันบ่อยครั้ง และความออร่าความแพงของแม่ชม เชื่อเลยว่าหลายคนต้องคิดว่าเธอคนนี้ร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดอย่างแน่นอน ล่าสุดแม่ชมได้พาคุณแม่ยายหนิง ออกมาเปิดใจถึงชีวิตในอดีตที่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนคิดผ่านรายการตีท้ายครัว ซึ่งในบางช่วงบางตอนแม่ลูกคู่นี้ได้เล่าถึงเรื่องราวสมัยก่อนให้กับทุกคนได้ฟัง ที่บอกเลยว่าต้องอึ้งไปอย่างแน่นอน เพราะกว่าแม่ชมจะมีวันนี้มันไม่ง่ายเลย โดยยายหนิงได้เล่าถึงเรื่องราวสมัยก่อนให้ฟังอีกว่า เมื่อก่อนยายหนิงเป็นช่างตัดเสื้อ ช่างทำผม เข้ามาเรียนในกรุงเทพ และงานรับจ้างอาชีพแรกเลยที่ได้เงินคือ ขุดท้องร่อง ได้เงินวันละ สิบห้า บาท เลี้ยงควายได้เดือนละ สามสิบ บาท คนอื่นคิดว่า แต่ลำบาก บางคนเกลียดตอนเด็ก เพราะลำบาก แต่เราจะบอกว่าสนุกมาก ภูมิใจมาก แม่บ้านก็เคยทำ จัดเตียงได้เตียงละ สองร้อย บาท ถูพื้นขัดรองเท้า ซักทุกอย่าง เดือนหนึ่งเรารับแค่หกเตียง ทางด้านของชมพู่เองได้เผยอีกว่า พอนึกย้อนกลับไปก็แบบว่าเรามาไกลมากขนาดไหนอะไรแบบนี้ ทุกครั้งที่ผ่านเส้นบ้านเก่าก็จะมองไปว่าป้ายรถเมล์นี้นะ ที่เราเคยยืนรอกับยาย บางทีไม่อยากนั่งรถเมล์อยากนั่งแท็กซี่ แต่ก็ไม่กล้าพูดกับแม่ ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตเรามันแบบว่ามันนำพามาได้ขนาดนี้เลย